สวัสดีค่ะ พี่ๆค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอเจ้าพระเครื่องนะคะ วันนี้ค่ะพบกับหนูอีกเช่นเคยกับรายการพระบ้านราคาเบาๆนะคะ ที่นำมาแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านได้รับชมค่ะ ฝากที่พี่ๆที่เพิ่งเข้ามารับชมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องอเจ้าพระเครื่องด้วยนะคะ เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะคะ เวลาที่หนูอัปเดตคลิปใหม่ๆจะได้รับชมก่อนใครเลยค่ะสำหรับช่องทางการติดต่ออเจ้าพระเครื่องนะคะ เบอร์โทรและ ID Line หนูใช้เป็นเบอร์เดียวกันค่ะ 095 320 8668 ค่ะ หรือพี่ๆสแกน QR Code ที่ขึ้นบนหน้าจอก็ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเป็น EP พิเศษพิเศษอีกหนึ่งรายการนะคะพี่ๆค่ะที่นำมาแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านได้รับชมค่ะ อยู่ที่รายการละ 250 บาทค่ะพี่ๆค่ะรับคู่อยู่ที่ 500 ค่ะ บริการจัดส่งให้ฟรีไปรษณีย์ไทยนะคะ ชื่นชอบลำดับรายการไหนแจ้งหนูได้เลยนะคะพี่ๆค่ะยินดีบริการพี่ๆทุกท่านค่ะ เดี๋ยววันนี้เราไปเริ่มกันเลยนะคะพี่ๆค่ะ สำหรับรายการที่ 1 ค่ะ หนูแบ่งปันเป็นรายการนี้ค่ะ หลวงปู่หงส์พรหมปัญโยนะคะ รายการนี้ค่ะก็มาพร้อมกล่องนะคะ มีตะกรุดคู่ด้านข้างด้านล่างนะคะ พี่ๆค่ะ ขยับให้ได้รับชมรายละเอียดแบบนี้เลยค่ะ สวยๆนะคะ ดูเนื้อดูรายละเอียดได้เลยค่ะ รายการนี้เป็นรายการแรกค่ะพี่ๆค่ะ พระปิดตาหลวงปู่หงส์ค่ะ รายการที่ 1 นะคะ พี่ๆสามารถขอชมภาพเพิ่มเติมกับหนูได้ทุกๆรายการนะคะ ชื่นชอบรายการไหนนะคะ โทรมาหาหนูหรือว่าแอดไลน์เข้ามาขอชมภาพเพิ่มเติมได้นะคะ หนูส่งฟรีไปรษณีย์ไทยทุกๆวันเลยค่ะ กรณีเก็บปลายทางมีเพิ่ม 50 นะคะ พี่ๆค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 2 ค่ะ เปิดเป็นรายการนี้เลยค่ะ พี่ๆค่ะเก่าๆสวยๆนะคะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีค่ะ ดูรายละเอียดชัดๆได้เลยค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ 2 นะคะพี่ๆค่ะ ปี 2511 ค่ะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีค่ะ ต่อไปรายการที่ 3 ค่ะพี่ๆค่ะ หลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองค่ะ เลี่ยมกรอบกันน้ำอย่างดีเลยค่ะพี่ๆค่ะ ใสๆสวยงามมากๆนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 3 ค่ะพี่ๆค่ะ นี่เลยค่ะ แบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านได้รับชมแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ 4 ค่ะพี่ๆค่ะ รายการนี้สวยมากค่ะ หลวงปู่ดู่นะคะพี่ๆค่ะ รายการที่ 4 ค่ะ นี่ค่ะดูรายละเอียดสวยจริงๆค่ะพี่ๆค่ะ เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะคะ รายการนี้ออกวัดสแกค่ะ ปี 2526 ค่ะพี่ๆค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 5 ค่ะ นี่ค่ะ เหรียญเก่าเหรียญสะสมเลยนะคะ ในหลวงจุฬาลงกรณ์ค่ะ รัชกาลที่ 5 ค่ะ เลี่ยมกรอบกันน้ำอย่างดีเลยค่ะพี่ๆค่ะ รายการนี้รายการที่ 5 นะคะ ต่อไปรายการที่6ค่ะพี่ๆขาแบ่งปันเป็นรายการนี้เลยค่ะ เหรียญหลวงพ่อแช่มนะคะเก่าๆสวยๆนะคะรายการที่6ค่ะ ให้พี่ๆได้รับชมแบบนี้เลยนะคะดูด้านหน้าด้านหลังได้เลยค่ะ รายการที่6ค่ะพี่ๆขอชมภาพเพิ่มเติมกับหนูได้นะคะพี่ๆขา ต่อไปค่ะพี่ๆขารายการที่7ค่ะนี่เลยค่ะพี่ๆขา รายการนี้หลวงพ่อชานะคะก็ค่อนข้างเก่าเลี่ยมกรอบแบบนี้ค่ะเป็นรายการที่7ค่ะ เลี่ยมกรอบอย่างดีค่ะปี 2518 นะคะรายการนี้รายการที่7ค่ะพี่ๆ ต่อไปค่ะพี่ๆขารายการที่8ค่ะ นี่เลยค่ะเหรียญสวยๆนะคะค่อนข้างเก่ามากๆค่ะหลวงพ่ออีวัดสัตหีบค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่8นะคะ เลี่ยมกรอบเก่าๆแบบนี้เลยค่ะปี 2504 ค่ะหลวงพ่ออีค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่9นะคะพี่ๆขานี่เลยหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐค่ะปี 2503 ค่ะ นี่ค่ะชมเหรียญใกล้ๆแบบนี้เลยนะคะ เก็บอย่างดีนะคะเลี่ยมกรอบกันน้ำสวยๆเลยค่ะรายการที่9ค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆขารายการที่10นะคะ นี่เลยค่ะ เหรียญสวยๆนะคะรายการนี้หลวงพ่อกันค่ะ วัดพระญาตินะคะนี่ค่ะ ขออภัยค่ะพี่ๆค่ะนี่ค่ะ รายการนี้หนูเพิ่งสังเกต เป็นหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะขออภัยจริงๆค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่10ค่ะ เป็นเหรียญเนื้อกระไหลทองสวยๆนะคะปี 2525 ค่ะหลวงปู่ดู่นะคะพี่ๆค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะรายการที่11ค่ะนี่เลยค่ะ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะวัดช้างให้เหรียญสวยๆนะคะ เรียมกรอบอย่างดีค่ะรายการที่11ค่ะ งดงามมากค่ะพี่ๆค่ะนี่ค่ะแล้วด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะรายการนี้หลวงปู่ทวดหลวงปู่ทิมค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะรายการที่12ค่ะ รายการนี้สวยมากพี่ๆค่ะเป็นพระสมเด็จนะคะด้านบนก็จะมีตรงนี้เลยค่ะจปรแบบนี้ค่ะสวยๆค่ะ ดูรายละเอียดได้เลยค่ะพี่ๆค่ะรายการที่12นะคะ นี่ค่ะ2408แบบนี้ค่ะจปรค่ะพี่ๆค่ะรายการที่12ค่ะ ต่อไปรายการที่13นะคะพี่ๆค่ะหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะเป็นรายการที่13ค่ะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะเลี่ยมกรอบใสๆอย่างดีเลยพี่ๆค่ะนี่ค่ะรับชมกันได้แก่นะคะ ดูรายละเอียดได้เลยค่ะพี่ๆสามารถขอชมภาพเพิ่มเติมกับหนูได้ทุกๆรายการเลยนะคะ ต่อไปค่ะรายการที่14ค่ะนี่ค่ะแบ่งปันเป็นพระปิดตาเก่าๆแบบนี้นะคะเป็นเนื้อไม้นะคะพี่ๆขา มีปิดแผ่นทองด้านหน้าค่ะรายการที่14ค่ะ ให้ชมกันแบบนี้เลยค่ะ ก็ค่อนข้างเก่านะคะหนูไม่แน่ใจว่าที่มาว่าหลวงพ่ออะไรนะคะรายการที่14ค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะรายการที่15ค่ะ เก่าเก็บสวยๆค่ะรายการนี้พระกุพระเก่านะคะพระร่วงทรงเกาะเป็นพิมพ์ใหญ่ค่ะ นี่ค่ะเป็นเนื้อชินสวยๆแบบนี้เลยนะคะเก่ามากๆค่ะพี่ๆค่ะนี่เลยค่ะ เป็นรายการที่15นะคะรายการนี้ค่ะ เก่าๆสวยๆเลยค่ะพี่ๆค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่16นะคะ นี่เลยค่ะพี่ๆขา สวยมากรายการนี้นะคะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีค่ะ เลี่ยมอะคริลิกอย่างดีเลยค่ะเป็นรายการที่16ค่ะ นี่ค่ะหลังยันหลวงปู่นะคะพี่ๆขาเหรียญสวยๆน่าเก็บนะคะดูรายละเอียดเหรียญได้เลยนะคะนี่ ต่อไปค่ะรายการที่17ค่ะพี่ๆขาพระกรุพระเก่าอีกหนึ่งรายการค่ะ นี่ค่ะดูพิมพ์ดูมวลสารได้เลยนะคะรายการนี้รายการที่17ค่ะพี่ๆขาอันนี้หนูไม่แน่ใจที่มานะคะ ค่อนข้างเก่าเลยค่ะนี่ค่ะรายการที่17ค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆขา รายการที่18ค่ะพี่ๆขานี่เลย เก่าๆน่าเก็บค่ะรายการนี้พระปิตาวัดห้วยจระเข้นะคะเป็นรายการที่18ค่ะ นี่ค่ะสวยงามค่ะพี่ๆค่ะ ด้านหลังยันแบบนี้นะคะ ดูรายละเอียดได้เลยค่ะเป็นรายการที่18ค่ะ พี่ๆขอชมภาพเพิ่มเติมกับหนูได้นะคะแอดไลน์มาหาหนูได้เลยค่ะยินดีบริการพี่ๆทุกท่านนะคะพี่ๆค่ะต่อไปรายการที่19ค่ะสวยมากค่ะ เป็นหลวงพ่อโสธรนะคะรายการนี้เลี่ยมกรอบเรทอย่างดีเลย สวยจริงๆค่ะพี่ๆดูรายละเอียดนะคะรายการที่19ค่ะ นี่ค่ะ เมตตามหานิยมค่ะหลวงพ่อโสธรนะคะรายการนี้ค่ะ นี่ค่ะ ด้านล่างค่ะจะมีเลขโค้ดด้วยนะคะ1117นะคะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่19ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 20 ค่ะ สวยๆพิเศษมากๆ นี่ค่ะพี่ๆขาแหวนพระอาจารย์ทองเท่าค่ะ เป็นรายการที่ 20 ค่ะ น่าเก็บมากเลยนะคะพี่ๆขาสวยๆค่ะ นี่ค่ะ ดูรายละเอียดนะคะพี่ๆขาสวยมากค่ะ วัดเขาอ้อนะคะ รายการนี้รายการที่ 20 ค่ะ คือน่าเก็บจริงๆนะคะพี่ๆขานี่ค่ะ แล้วด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นพระปิดตานะ รายละเอียดโดยรอบค่ะ เก่าๆน่าเก็บนะคะ รายการนี้ค่ะ พี่ๆชื่นชอบรายการไหนแจ้งหนูก่อนได้เลยนะคะ เผื่อว่าชื่นชอบรายการเดียวกันขออนุญาตแบ่งปันให้พี่ๆท่านแรกก่อนนะ ต่อไปค่ะพี่ๆขารายการที่ 21 ค่ะ พี่ๆขาสวยๆอีกหนึ่งรายการค่ะ เป็นพระสมเด็จนะคะ ดูเนื้อได้เลยค่ะ แล้วก็เลี่ยมกรอบอย่างดีค่ะ รายการที่ 21 ค่ะ มีฝังเม็ดข้าวสารดำด้านหลังนะคะ รายการนี้ค่ะ ซับในอย่างดีค่ะ สวยๆค่ะ ชื่นชอบแจ้งไว้ก่อนได้เลยนะคะ พี่ๆขา ต่อไปค่ะ รายการที่ 22 ค่ะ แบ่งปันเป็นพระปิดตาเก่าๆอีกหนึ่งรายการค่ะ เลี่ยมกรอบลงยาอย่างดีค่ะพี่ๆขารายการนี้รายการที่ 22 นะคะ นี่เลยค่ะ นี่นะคะ รายการที่ 22 ค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆขารายการที่ 23 นะคะ นี่เลยค่ะ สวยมากพี่ๆขา หลวงพ่อวิหารนะคะ รายการนี้ค่ะเป็นเนื้อกระไหลทองเลี่ยมกรอบสวยๆรายละเอียดงดงามมากค่ะ รายการที่ 23 ค่ะ นี่ค่ะ ด้านหลังยันแบบนี้นะคะ คมชัดสวยงามค่ะ เป็นเนื้อกระไหลทองนะคะ นี่เลยค่ะ สวยๆเลยค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆขารายการที่ 24 ค่ะ แบ่งปันเป็นรายการนี้ค่ะ นี่ค่ะ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 24 นี่ค่ะ รูปหล่อเก่าๆสวยๆเลี่ยมกรอบอย่างดีค่ะ ให้ชมรายละเอียดได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆขารายการที่ 25 ค่ะ นี่นะคะ แบ่งปันเป็นรายการนี้เลย พี่ๆขา พระเก่าๆสวยๆนะคะ เป็นรายการที่ 25 ค่ะ น่าเก็บมาก พี่ๆดูรายละเอียดได้เลยค่ะ นี่ค่ะ สวยๆเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ด้านหลังแบบนี้นะคะ เป็นรายการที่ 25 ค่ะ งดงามค่ะพี่ๆค่ะต่อไปรายการที่26ค่ะพี่ๆค่ะหลวงพ่อพรหมค่ะ นี่ค่ะเลี่ยมกรอบสวยๆอย่างนี้เลยค่ะ รายการนี้นะคะรับชมใกล้ๆนะคะพี่ๆค่ะรายการที่26ค่ะ นี่วัดช่องแคนะคะพี่ๆค่ะจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ ก็เลี่ยมกรอบกันน้ำอย่างดีเลยนะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะรายการที่27ค่ะ นี่พี่ๆค่ะสวยมากๆหลวงพ่อกวยนะคะวัดโคสิตารามค่ะรายการนี้ก็เลี่ยมอย่างดีนะคะกันน้ำสวยๆเหรียญค่อนข้างเก่านะคะเป็นรายการที่27ค่ะ ให้พี่ๆได้รับชมรายละเอียดกันแบบนี้ค่ะหลังหนุมานนะคะปี2553ค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะรายการที่28ค่ะนี่เลยค่ะพี่ๆค่ะหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะคะรายการนี้เป็นพิมพ์นั่งพานรายละเอียดเหรียญสวยมาก น่าเก็บมากๆค่ะพี่ๆดูนะคะ หนูพยายามขยับให้เห็นทุกๆมิติค่ะรายการนี้รายการที่28ค่ะปี37นะคะ สวยๆนะคะพี่ๆค่ะนี่เลยค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่29ค่ะพี่ๆค่ะ ก็ได้เครื่องรางมาอีกรายการนะคะเป็นรายการนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นลิงนะคะ งานไม้แกะเก่าๆค่ะพี่ๆค่ะ หนูไม่แน่ใจนะคะรายการนี้ที่มาวัดอะไรนะคะด้านหลังมีปิดแผ่นทองค่ะ ก็ค่อนข้างเก่าค่ะของเก่าของสะสมนะคะ นี่ค่ะ ด้านล่างฝังตะกรุดด้วยนะคะรายการนี้ค่ะ รายการที่29ค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะรายการที่30ค่ะ นี่เลยค่ะพี่ๆค่ะสวยมากรายการนี้นะคะ นี่ค่ะก็เป็นพระกรุพระเก่าพิมพ์หูยานแบบนี้นะคะเลี่ยมกรอบลงยาอย่างดีค่ะรายการที่30ค่ะ นี่ค่ะงดงามมากนี่นะคะพี่ๆขา สวยๆค่ะ เป็นรายการที่30นะคะ น่าเก็บมากนะคะพี่ๆขา ต่อไปรายการที่31ค่ะพี่ๆขาเป็นตะกรุดสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เลี่ยมกรอบอย่างดีนะคะหนูขยับให้พี่ๆชมใกล้ๆค่ะเป็นรายการที่31ค่ะ สวยๆเลยค่ะพี่ๆขานี่ค่ะงดงามมากค่ะ รายการนี้รายการที่31นะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆขา รายการที่32ค่ะ เหรียญสวยๆเลยค่ะพี่ๆขาหลวงพ่อชานะคะ รายการนี้ค่ะ ดูรายละเอียดใกล้ๆได้เลยค่ะพี่ๆสามารถขอชมภาพเพิ่มเติมกับหนูได้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่32นะคะ หลวงพ่อชาค่ะพี่ๆขา ด้านหลังค่ะปี 2518 ค่ะ ต่อไปรายการที่33ค่ะพี่ๆขานี่ค่ะ ก็เป็นพระมเหสวนเก่าๆสวยๆนะคะ ดูรายละเอียดนะคะพี่ๆขา เลี่ยมกรอบเลสอย่างดีค่ะ รายการนี้ก็เป็นพิมพ์2หน้าแบบนี้นะคะพี่ๆขานี่ค่ะ เป็นรายการที่33ค่ะ นี่ค่ะ เลี่ยมดีมากเก็บดีมากๆเลยค่ะ สวยมากค่ะพี่ๆขาเปิดแบ่งปันเท่ากันนะคะพี่ๆขา EP นี้ทุกๆรายการเลยค่ะ ต่อไปรายการที่34ค่ะพี่ๆขา เก่าเก็บจริงๆค่ะรายการนี้ค่ะ นี่ค่ะพี่ๆขยับให้ชมใกล้ๆนะคะ เหรียญหลวงพ่อหลุ่นนะคะ รายการที่34ค่ะเลี่ยมกรอบข้างนะคะ ค่อนข้างเก่ามากๆนะคะ ดูรายละเอียดได้เลยค่ะ พยายามขยับให้พี่ๆเห็นชัดๆนะคะนี่ค่ะ ห่วงยังเก่าเลยค่ะพี่ขา ด้านหลังค่ะ อักขระยันต์แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆขารายการที่35ค่ะพี่ๆขา นี่ค่ะ สวยมากค่ะเหรียญอาจารย์หนูค่ะรายการนี้ค่ะ วัดทุ่งแหลมนะคะพี่ๆค่ะจังหวัดราชบุรีค่ะ สวยๆเลยนะคะ รายการนี้เลี่ยมกรอบแบบนี้เลยค่ะ กันน้ำอย่างดีค่ะ รายการที่35หลังหนุมานนะคะ ต่อไปรายการที่36ค่ะพี่ๆขานี่ค่ะ หลวงพ่อจาดนะคะ พระครูสิทธิสารคุณค่ะ ค่อนข้างเก่ามากพี่ๆค่ะรายการนี้นะคะ นี่ค่ะ รับชมรายละเอียดได้เลยค่ะ แล้วก็เลี่ยมกรอบอย่างนี้เลยค่ะ ด้านหลังก็เป็นพระปิดตานะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะรายการที่37ค่ะ แบ่งปันรายการนี้ค่ะ สวยๆค่ะพี่ๆค่ะ หลวงปู่ศรีนะคะ พี่ๆดูรายละเอียดค่ะ สวยมากค่ะ เป็นรายการที่37นะคะ รายการนี้ค่ะ ออกวัดเขาถ้ำบุญนาคนะคะ ปี2517ค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆขา รายการที่38นะคะ นี่ค่ะพี่ๆขา ก็เป็นพระหล่อนะคะ พิมพ์กลีบบัวนะคะ ยันข้างๆสวยๆนะคะ เก่าๆน่าเก็บมาก พี่ๆดูรายละเอียดได้เลยค่ะ แล้วเลี่ยมกรอบแบบนี้นะคะ มีห่วงด้านบนค่ะ รายการนี้รายการที่ 38 ค่ะ นี่เลยค่ะพี่ๆขา เก่าๆน่าเก็บนะคะ รายการนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 39 ค่ะพี่ๆขา นี่ค่ะ เหรียญหล่อนะคะ พระปิดตาพิมพ์จอบแบบนี้ค่ะ แล้วเลี่ยมกรอบอย่างดีเลย เป็นรายการที่ 39 ค่ะ งดงามมาก พี่ๆขานี่ค่ะ เก่าๆสวยๆนะคะ รายการที่ 39 ค่ะ ด้านหลังยันแบบนี้นะคะ ก็เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าๆเลยค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆขารายการที่ 40 นะคะ นี่ค่ะ หนูแบ่งปันเป็นรายการนี้นะคะ ก็ได้เป็นพระรูปหล่อพระสังกัจจายมานะคะ องค์พระเก่าๆนะคะ สวยๆ มีปิดแผ่นทองนะคะ รายการนี้รายการที่ 40 ค่ะ ของเก่าของสะสมนะคะ พี่ๆดูรายละเอียดโดยรอบได้เลยค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ 40 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 41 ค่ะพี่ๆค่ะ หลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะ เหรียญสวยมาก นี่ค่ะ ดูรายละเอียดได้เลยนะคะ เส้นสายรายละเอียดความคมชัดสวยงามค่ะ นี่ค่ะ ปี 2536 นะคะ รายการนี้หลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะ สวยจริงๆค่ะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 42 ค่ะ สวยๆ น่าเก็บมาก หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะ รายการนี้เลี่ยมกรอบอย่างดีมีรอยจานค่ะ นี่ค่ะ สวยมากๆค่ะพี่ๆค่ะ รายการนี้น่าเก็บมากๆนะคะ ปี 2519 ค่ะ ดูรายละเอียดความมันวาวนะคะ รายการนี้สวยจริงๆค่ะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ 43 ค่ะ ได้เบี้ยแก้เก่าๆมาอีกหนึ่งรายการค่ะ นี่เลยค่ะพี่ๆค่ะ ห่วงคู่ด้านหลังนะคะพี่ๆ รายการนี้เป็นรายการที่ 43 นะคะ นี่ค่ะ เก่าๆเลยค่ะ ได้ของ เครื่องรางของขลังมาอีกหนึ่งรายการนะ เป็นรายการนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ นี่เลยค่ะ เหรียญหล่อสวยๆมากสวยมาก พี่ๆดูรายละเอียดนะคะ เป็นพระสังกัจจายนะคะ สวยจริงๆค่ะพี่ๆขาดูนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 44 นะคะ นี่ค่ะ ขยับให้พี่ๆชมรายละเอียดทุกๆด้านแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 44 ค่ะ สวยๆ น่าเก็บมากค่ะพี่ๆขานี่ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 45 ค่ะ นี่เลยค่ะพี่ๆขา ได้ของเก่ามาอีกหนึ่งรายการค่ะ นะ รายการนี้ค่ะ หนูไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงพ่อตัดนะคะ หรือหลวงพ่ออยู่นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 45 ค่ะ ถ้าหนูแจ้งไม่ถูกต้องอย่างไรต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ คือเป็นเหรียญหล่อเก่าๆมากๆเลยค่ะ นำมาแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านได้รับชมค่ะ พร้อมกับรูปภาพพระอาจารย์นะคะ เลี่ยมกรอบแบบนี้ค่ะ พี่ๆได้รับทั้ง2ชิ้นแบบนี้นะคะ 2อันแบบนี้เลยค่ะ รายการที่ 45 ค่ะ ก็ได้ทั้งเหรียญหล่อของหลวงพ่อนะคะ แล้วก็รูปภาพของหลวงพ่อด้วยค่ะ นี่ค่ะ ออกวัดตัดขนนนะคะ จังหวัดชัยนาทค่ะ เป็นรายการที่ 45 ค่ะ ขยับให้ชมใกล้ๆด้านหน้าด้านหลังนะคะ ดูรายละเอียดได้เลยค่ะ เก่าๆสวยๆ น่าเก็บมากค่ะ รายการนี้นะคะ ต่อไปรายการที่ 46 ค่ะพี่ๆค่ะ เหรียญสวยมากๆ รายการนี้หลวงปู่โต๊ะนะคะ ขยับให้พี่ๆชมรายละเอียดกันแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 46 ค่ะ ค่อนข้างเก่านะคะ สวยๆเลยค่ะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะ รายการนี้เลยค่ะ งดงามมากค่ะ หลังยันแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 47 ค่ะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะ พระปิดตาเนื้อว่านเก่าๆ มีปิดแผ่นทองด้านหน้านะคะ พี่ๆดูความเก่าเก็บนะคะ รายการนี้รายการที่ 47 ค่ะ นี่ค่ะ เก่าๆ น่าเก็บจริงๆค่ะ รายการนี้นะคะ สวยๆเลยค่ะ นี่นะคะ ต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ 48 ค่ะ นี่ค่ะ แบ่งปันเป็นรายการพิเศษพิเศษเลยค่ะ พี่ๆค่ะ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ รายการนี้ปี 16 ค่ะ สวยๆ น่าเก็บมากค่ะ เป็นเหรียญละครังนะคะ พี่ๆค่ะ ลงยาเขียวสวยๆเลย นี่ค่ะ พี่ๆดูรายละเอียดได้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่ 48 ค่ะ สวยมาก นี่ค่ะ ด้านหลังยันแบบนี้นะคะ ปี 16 ค่ะ เก่าๆ น่าเก็บจริงๆค่ะ พี่ๆค่ะ ต่อไปค่ะ รายการนี้ค่ะก็มี กล่องด้วยนะคะ หนูแบ่งปันพี่ๆพร้อมกล่องเลยนะคะ เป็นรายการพิเศษพิเศษเลยค่ะ รายการที่ 48 ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 49 นะคะ นี่เลยค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะ พี่ๆค่ะ องค์พระสวยมากดูรายละเอียดได้เลยค่ะ เป็นรายการที่ 49 นะคะ แล้วเลี่ยมกรอบอย่างดีค่ะ พี่ๆค่ะ รายการนี้เลยค่ะ เก่าๆสวยๆนะคะ ขยับให้ชมกันแบบนี้เลยค่ะ รายการที่ 49 ค่ะ นี่ค่ะ ต่อไปรายการที่ 50 ค่ะ พี่ๆค่ะ นี่ค่ะ ตะกรุดเก่าๆสวยๆนะคะ แล้วเลี่ยมกรอบอย่างดีค่ะ ความยาวพี่ๆดูจากฝ่ามือหนูได้เลยนะคะ ค่อนข้างเก่ามากๆค่ะ รายการนี้มีปิดแผ่นทองนะคะ นี่ค่ะ เป็นรายการที่ 50 ค่ะ หนูไม่มั่นใจว่าหลวงพ่ออะไรนะคะ เดี๋ยวหนูขยับให้พี่ๆชมใกล้ๆค่ะ นี่ค่ะ เป็นรายการที่ 50 ค่ะ พี่ๆค่ะ แล้วก็มีปิดแผ่นทองสวยๆเลยค่ะ รายการนี้นะคะ ขยับให้ชมกันแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปค่ะพี่ๆหารายการที่ 61 ค่ะ เหรียญเก่าๆสวยๆค่ะ หลวงพ่อจาดค่ะ รับชมรายละเอียดกันแบบนี้ได้เลยนะคะ พี่ๆขานี่ค่ะ รายการนี้รายการที่ 61 นะคะ ด้านหลังค่ะพี่ๆขาพระครูสิทธิสารคุณประเทืองแบบนี้เลยค่ะ เหรียญนี้ค่อนข้างเก่ามากๆนะคะ เป็นรายการที่ 61 ค่ะ หนูขยับให้พี่ๆได้รับชมนะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 62 ค่ะ เหรียญเก่าๆนะคะ พระเจ้าใหญ่อินแปงค่ะ รายการนี้เลยค่ะ ก็ค่อนข้างเก่ามากค่ะพี่ๆค่ะ ดูรายละเอียดดูยันได้เลยนะคะ รายการนี้ค่ะ จากจังหวัดอุบลราชธานีปี 56 นะคะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 63 ค่ะพี่ๆค่ะ เหรียญเก่าๆเลยค่ะ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะ พี่ๆดูรายละเอียดได้เลยค่ะ รับชมกันแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่ 63 ค่ะ ค่อนข้างเก่ามากๆค่ะพี่ๆค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 64 นะคะ พี่ๆค่ะ พระครูโอภาสพิพัฒน์ค่ะ นี่เลยค่ะ รายการนี้ก็เหรียญรายละเอียดคมชัดสวยงามค่ะ รายการที่ 64 ค่ะ นี่ค่ะ วัดเสมาท่าค้อนะคะ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 65 ค่ะพี่ๆขาพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตค่ะ นี่เลยค่ะ ค่อนข้างเก่ามากๆ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 65 ค่ะ แบ่งปันให้พี่ๆได้รับชมแบบนี้นะคะ พิเศษมากๆ EP นี้นะคะ พี่ๆขา250 บาททุกรายการค่ะ รับคู่ก็จะอยู่ที่ 500 นะคะ หนูจะส่งให้ฟรีค่ะ กรณีเก็บปลายทางจะมีเพิ่ม 50 บาทนะคะอเจ้าจะส่งไปรษณีย์ไทยให้พี่ๆทุกๆวันเลยค่ะ หนูฝากช่องทางการติดต่อไว้อีกสักครั้งหนึ่งนะคะ พี่ๆขาเบอร์โทร ID Line หนูเป็นเบอร์เดียวกัน พี่ๆแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะ พี่ๆขา 095 320 8668 ค่ะพี่ๆหรือสแกน QR Code ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ชอบรายการไหนติดต่อหนูได้เลยค่ะพี่ๆขาขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ วันนี้อเจ้าขอลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะอเจ้าพระเครื่อง สวัสดีค่ะ